อ้าวจดหมายน้อย นี่ครับ เรียกผมเมื่อกี้สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผมไม่ได้ไปขึ้นงานนะ ดูจากปากทางหน้าด่านมาเสร็จปุ๊บ เอกสารลูกพี่เอามาให้ นี่ได้จดหมายน้อยอีกแล้ว2-3 รอบมันเป็นความเดือดร้อนครับผมมีเวลาเข้า พอเวลาผมโดนหักตังค์มันไม่ใช่มีใครมาช่วยผมหักตังค์เลยครับไม่มีใครมาสักคนที่มาช่วยผมหักตังค์เลย แล้วก็จ้องหาจะจับผิดให้ได้คือไม่ได้ก็ต้องโอเลให้ได้ครับนี่คือความเดือดร้อนที่พวกเราเจอครับทุกวันนี้ ข่าวออกมีแต่ทุกวันเลยเขาคิดว่าเขาดีกันหมดเลย สังคมตีแผ่พูดว่าตำรวจไม่ดีก็จับยัดข้อหาโน่นนี่กันเต็มไปหมด
พี่ครับขออนุญาตนะครับพี่ผมหัวหน้าด่านนะครับพี่ขออนุญาตไม่ให้
เอาพี่พูด
ไลฟ์สดที่ด่านนะครับ
ผมขออนุญาตพี่แล้วนะเมื่อกี้ผมขอจากพี่กันด้วย
ไม่ผมหัวหน้าด่านนะครับ
โอเคอ่ะผมอยู่ข้างๆพี่จะจับผมไหม
ผมขออนุญาตไม่ให้ไลฟ์สดแต่ถ่ายภาพได้แต่อย่าไลฟ์สด ผมไม่ได้จับพี่ครับ
จะจับผมไหม
ผมไม่ได้จับเรื่องอะไรครับ
มีกฎหมายอันไหนไม่ให้ผมไล่นี่คือความเดือดร้อนผมต้องการตีแผ่พี่
ผมไม่อนุญาตให้ไลฟ์สดในที่ด่านนะครับพี่จะถ่ายภาพถ่ายอะไรได้แต่ห้ามไลฟ์สดนะครับ
เมื่อ พี่ก็จับผมเลยอ่ะงั้นผมอ่ะพี่เอาลูกแกไปจับผมเลย
อ่ะ
ผม
ครับผมขอบัตรประชาชนนะครับ
อ่ะพี่จะแจ้งจากข้อหาแจ้งมาแล้วผมจับอ่ะ
ผมเตือนพี่แล้วพี่ไม่ฟังนะ
ก็มันมีกพี่มันมีผมขออนุญาตเขาแล้วผมขอถ่ายเบื้องนี่คือความเดือดร้อนผม
พี่ถ่ายได้แต่พี่ห้ามไลฟ์สดนะครับ
เอ้าทำไมอ่ะผมต้องการเผื่อพี่ทำอะไรผมอ่ะทุกวันนี้ ที่ตำรวจเขาครอบถุง
ถ้า เชิญครับเชิญมาคุยกับผมด้านนี้มา
ไม่ อ่ะพี่แจ้งชื่อมา พี่แจ้งชื่อมา
ผมหัวหน้าด่านนะครับถ้าพี่
ชื่ออะไร พี่แจ้งชื่อพี่บอกกฎมาอ่ะพี่แจ้งชื่อมา แล้วเดี๋ยวมันจะไปถ้าพี่แจ้งชื่อก่อน
จะไม่หยุดไลฟ์ใช่ไหมน่ะ
พี่
ผมเตือนพี่ดีๆนะ
แจ้งชื่อพี่แจ้งชื่ออ้าวผมพูดดีเลยผมพูดไม่ดีตรงไหน
ผมก็พูดกับพี่ดีๆนะ
ผมพูดไม่ดีตรงไหน
ตำรวจก็ทำงาน
แล้วผมมาให้ความร่วมมือไหม
หน้าที่อยู่ ก็ให้นะครับ
อ่ะแล้วยังไงแล้วเมื่อกี้ผมขออนุญาตไหม
พี่ขออนุญาตใคร
นู่นน่ะ
ขออนุญาตไลฟ์สดหรือขออนุญาตอะไร
ผมบอกขออนุญาตบันทึกสดบันทึกไลฟ์สดนะพี่ผมบอกแกเลยแล้ว ที่นั่งอยู่เมื่อกี้
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ พี่เก็บพี่อนุญาตให้ไลฟ์สดใช่ไหม ผมมาจะถ่ายรูปผมให้ถ่ายให้ถ่ายรูปนะ
ผมบอกพี่ว่าผมขออนุญาตนะผมไม่ได้บอกว่าอะไรอาหารนี่เห็นไหมครับนี่ครับนี่คือของแท้ครับนี่คือของแท้ เหมือนที่เราเจออะทุกทีครับเหมือนที่เราเจอทุกที เหมือนที่เราเจอทุกที และเดี๋ยวก็จะหาเรื่องผม แล้วเนี่ยครับ
กำลังสองนาย กูแจ้งเตือนแล้วไม่ฟังขออนุญาตสองนาย
นะพอแจ้งฮะพอแจ้งสองนาย
ขออนุญาตนะครับ ในพื้นที่บริเวณทำงานเจ้าหน้าที่
แล้วนี่ผมออกอ่ะผมออกอ่ะผมออกมาอยู่ห่างๆอ่ะเดี๋ยวผมเอารถไปหยอดให้เลย
พี่ไปจอดด้านในเลยอ่ะ
โอเคพี่พูดก่อนนะให้ผมพี่พูดเป็นหลักฐานก่อนพี่ไม่พี่พูดเป็นหลักฐานผมให้ผมไปหยอดตรงไหน
พี่ไปจอดด้านนู้นเลยนะ ไปจอดด้านหน้าครับ
แล้วยังไงต่อ
ผมห้ามไลฟ์สดในที่ทำงานของตำรวจ
พี่ให้ผมไปจอดใช่ไหม
ครับ
โอเคแล้วเดี๋ยวผมเดินมาเดี๋ยวผมเดินมานะ
พี่ไปจอดด้านนู้นเลย ผมไม่อนุญาตให้พี่ไลฟ์สดใน สถานที่ปฏิบัติของเจ้าหน้าที่นะครับ
โอเคเดี๋ยวผมหยุดไลฟ์เท่านี้ผมมาถ่ายรูปเอา
โอเคได้ครับ
ได้ไหม พี่พูดเป็นหลักฐานก่อนว่าให้ผมถ่ายรูปได้
แต่ห้ามไลฟ์สดนะครับ
ผมไม่ถ่ายแต่ผมจะถ่ายรูปอย่างเดียวถ่ายเก็บโอเคพี่อนุญาตนะถ้านี่คือคำถามนี่คือคำตอบของพี่นะ
ได้ โอเค เอาใหม่นะผมไม่อนุญาตให้ไลฟ์สดนะครับแต่พี่ถ่ายภาพได้นะครับ
ฟังนะครับฟังนะ
ครับ
พี่แจ้งชื่อด้วยนะ
แจ้งทำไมตรงไหนตรงถึงต้องแจ้งครับ
ผมเจอพี่ไปหาด้วยเพจนะที่เขาบอกทำไมประชาชนร้องขอแจ้งชื่อไม่ให้แจ้งเลยมันเป็นไรทำไมเวลาประชาชนทำไมต้องขอนั่นขอนี่เนี่ยพี่ดูนี่ รุมผมไหมเนี่ยกี่นายพี่ดูไหมแล้วออกพี่ผมถามพี่คำนึงทุกวันนี้ตำรวจออกข่าวไหม
ข่าวอะไรครับ
โอเคตำรวจออกข่าวไหม
ข่าวเรื่องอะไรครับ
ที่มันเสียหายมีไหม
เสียหายเรื่องอะไรผมเสียหายเรื่องอะไร
ผมไม่ได้พูดถึงพี่ผมถามมาตำรวจที่มันออกข่าวตำรวจที่มันออกข่าวมีไหม
เสียหายเรื่องอะไรครับ เสียหายเรื่องอะไรครับเขาเสียหายเรื่องอะไร
มันมีทุกวัน
อะไรมั่งอะครับ
ก็ที่แย่ๆอะพี่
อะไรอะ
โอ้โหต้องให้ผมแจ้งเลยเหรอ
อะไรครับ
ทุกอย่างอะเอาผมยกตัวอย่าง
ตำรวจที่ไหนครับ
ที่นครสวรรค์เอาถุงคลุมผู้ต้องหาเนี่ยใช่ไหมที่ตำรวจกระทืบประชาชนนี่ใช่ไหม
อันนั้นส่วนของเขาดิ
ก็พี่ต้องพูดส่วนของเขาไง
ผมตั้งด่านอยู่ผมทำอะไรผิดอ่ะ
แล้วผมทำอะไรผิดอ่ะ
ไม่แล้วพี่มาอะไรกับผมเนี่ย
เอาพี่มาเดินมาเองนะผมขอพี่คนนู้นคนนู้นปฏิเสธ
ไม่ให้ไลฟ์สดที่ด่าน
แล้วกฎหมายเขาให้ไลฟ์สดได้
พี่พูดเองนะ
ก็ผมได้ยินจากผู้ที่ตำรวจมาทั้งนั้น
ตอนเนี้ยพี่สร้างความเดือดร้อนเราคายให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาทำงานเนี่ย
ผมมาเถอะไหนเห็นไหมมาแล้วเห็นไหมมาแล้วโอเคเหมือนที่เคยเจอ
ผมถึงบอกไงให้พี่ถ่ายภาพได้แต่ห้ามไลฟ์สดแค่นี้พี่ผมขอให้นี่พี่ไม่ได้เหรอ
เอาไม่โอเคเดี๋ยว ผมขยับรถไป
ผมขอให้นี่พี่ไม่ให้ผมไม่ได้
เดี๋ยวผมจะให้เดี๋ยวผมมาเก็บภาพโอเค
ผมทำให้ผมขอพี่ให้นี่ไม่ได้เหรอทำไมพี่ทำไมต้องนั้นด้วยอ่ะ
แล้วนี่ผมให้ไหมเนี่ยผมเสียเวลาเนี่ยผมตกเวลาใครหักตังค์ใครมันจะช่วยหักพี่ช่วยผมไหม ไม่ใช่หน้าที่พี่
ผมปฏิบัติตามหน้าที่ไม่มีคำว่าเสียเวลาครับถ้าพี่ถูกต้องแล้วพี่ก็เชิญแค่นั้นเองจบ
แล้ว อ้าว เมื่อกี้เขาดูแล้วเขามาขอผมก็เอาเอกสารมาให้
แล้วก็จบแล้วไงฮะ
แล้วพอผมมาขอแสดงความเดือดร้อนเนี่ยผมเดือดร้อนตรงนี้ถ้าผมโดนตกเวลาโดนหักตังค์ใครรับผิดชอบ
ก็แค่นี้ก็จบแล้วไงครับ
ไม่ผมถามว่าใครรับผิดชอบ
ไม่แล้วพี่จะไล่ถึงจนถึงเมื่อไหร่ผมถามไหมอ่ะ
พี่มาประเด็นนึงมันไม่ใช่เรื่องอะไรไหมพี่จำไว้นะพี่เป็นเจ้าหน้าที่พี่ผมไม่ได้กลัวเลยผมไปทั่วประเทศเหมือนกัน ผมโดนแบบเนี้ยมาแก้ผ้าผมโดน แต่ผมแค่ไม่อยากเสียเวลาที่มาขึ้นลงศาลผมก็กล้าขึ้น เพราะผมเอามาตามคำพูดที่ผบ.ตร.เขามีมาให้
โอเคครับเอาเป็นว่า
นี่พี่บันทึกไหมพวกพี่อ่ะพี่บันทึกไว้นะผมพูดของพี่
มันบันทึกอยู่แล้วบันทึกทุกคนอยู่แล้ว
ใช่เวลามีปัญหาอะไรเอากล้องของพี่ธิติพงษ์รอดคง สุภชัยขุนลึกมีหลักฐานได้หมดโอเคนะ
ผมถึงบอกพี่ไงพี่ฟังผมดิพี่ฟังผมพี่คุยผมหัวหน้าด่านนะ
โอเคนะ ไม่เพราะก็ใช่ไงผมไม่ได้อะไรเลย
ไม่ต้องไปคุยใครพี่คุยผมนั่นแหละแค่ผมว่าขออนุญาตไม่ให้ไลฟ์สดที่ด่านแค่นั้นเอง
ก็ผมไล่ตามที่เขาบอกให้ไล่ได้
ใครบอกให้ไลฟ์ครับ
สำนักงานตำรวจเขาบอกได้
ถ้าไลฟ์ได้แต่ถ้าไม่ทราบความเดือดร้อนราคาให้เจ้าที่ตำรวจเขา
แล้วนี่ผมเดินมาตรงไหนผมมาผมถามพี่เขาแล้วเขาไม่ได้ว่าอะไรเมื่อกี้
บอกว่าขอให้ใครได้ถ่ายภาพอย่างเดียว
เขาไม่ได้บอกผมให้ถ่ายผมบอกพี่ผมขออนุญาตไลฟ์นะ
สรุปพี่จะ
ในนี้
ไลฟ์ให้ได้ใช่ไหมเนี่ย
อันนี้ผมไลฟ์แล้วผมจะขับรถไงพี่จะให้ผมไปใครออกเลย
พี่ไปไลฟ์ที่รถด้านนู้นได้แต่ห้ามมาไลฟ์ บริเวณเจ้าที่เขาทำงานนะมันรบกวนเขาแค่นั้นเอง
โอเคโอเคโอเคเอาตกลงพี่เอาไงพี่พูดกับพี่หัวหน้าด่านเอาไง จะให้ผมทำไง
ผมพูดหลายรอบแล้วนะเนี่ย
เอาพี่พูดคำเดียวมาจะให้ผมทำไง
ผมพูดหลายรอบแล้วไปเปิดดูได้ผมพูดหลายรอบแล้ว
ไม่คือตอนนี้จะให้มันอยู่นี่หรือจะให้มันออกไป
ผมพูดหลายรอบแล้วผมพูดอีกแล้ว
ก็พี่พูดมันเป็นหลักฐานอยู่ในนี้ทุกคนมีหลักฐานหมด
ผมพูดไปแล้วผมพูดหลายรอบแล้ว ถ้าเขาเข้าไปที่ด่าน ผมอนุญาตให้จับกุมไปที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรตำรวจภูธรจังหวัดพิษณุโลก
ก็พี่พูดไปดิ
ว่าผมพูดแล้วยังไง
โอเค
จบนะครับเชิญครับผมทำงานอยู่นะครับ
อ๋อได้
เชิญ
นี่นะครับดูนะครับได้ยินกันทุกคนนะชัดนั่นแล้วเดี๋ยวไปส่งผมผบ.ตร.เป็นจะกลางอย่างไรผมไม่รู้อะแต่ทุกคนมีกล้องนะครับเดี๋ยวคอยดู เดี๋ยวคอยดูนะครับ โอ้โหใช้บังคับกันทั้งนั้นเลย ใช้บังคับกันทั้งนั้นเลย ใช้บังคับกันทั้งนั้นเลย ด่าเอ้ย ไม่ให้มันไล่ขดานเอ้าใครช่วยแชร์ผมดิ ช่วยแชร์ผมดิ นี่นะครับตำรวจนครสวรรค์นะ ไอ้ตำรวจนะไอ้ตำรวจพิษณุโลกนะ นี่นะ นี่นะครับดูนะ เขาใช้ กฎอะไรอ่ะ เขาใช้กฎอะไร มาทำกลาง แม่งเอ้ย แล้วเนี่ยจดหมายน้อยเนี่ยครับเนี่ย ตอนแรกพอเอาเอกสารไม่ดูโอเคต่อเสร็จปุ๊บ เนี่ย มาแล้วมาหาเรื่องนู่นนั่นนี่แล้ว แล้ววอเลยนะ วอเลยนะ ผมฝากแชร์ไปถึงผบ.ตร.ทีเดี๋ยวกรณีนี้แม่ม ผมจริงไงผมไม่อยากจะไอ้นี่นะ เขาบอกว่าอะไรได้นี่บอกว่าอะไรไม่ได้แล้วเรียกผมเดิน 2-3 รอบเอาเอกสารมาจะให้เอามาหรือไม่เอามาอะไรก็ไม่อะไร ไม่ไหว เนี่ยครับความเดือดร้อนของประชาชนที่ว่าเขาต้องมาเจอครับเนี่ยเจอเจ้าหน้าที่แบบเนี้ย มัน ใครดูแล้วคิดว่าดูแล้วคิดว่าโอเคก็ นะครับตามนั้นประเทศมันถึงได้เป็นอย่างนี้ครับ คำสั่งผบ.ตร.ไม่พร้อมอย่าตั้งโน่นนั่นนี่ทุกอย่าง นะครับอ้างเหตุว่ารบกวนหน้าที่รำคาญและไอ คนที่นั่งเมื่อกี้ที่ขอเอกสารพอผมเอาไปให้อ่ะผมบอกว่าผมขออนุญาตไลนะ พยักหน้าแต่พอไอคนที่มาบอกกับผมว่าเป็นหัวหน้าด่านอ่ะ มาบอกว่าผมเป็นคนหัวหน้าด่านอ่ะ ถามบอกไม่ได้ให้ เห็นไหมครับ ผมถึงบอกว่า เนี่ยไอพวกเนี้ยมัน จริงๆครับมันสร้างความเดือดร้อนอ่ะ ไม่ได้เป็นจดหมายน้อยทั้งนั้นเลย มันอยู่ไหนแล้วเมื่อกี้เนี่ย จดหมายน้อยเงี้ย โอ้โห ผมว่าผบ.ตร.โม้ชิบหายและมามองตาผมด้วยนะ แล้วคิดว่าผมไม่ มันอึดอัดว่ะผมถึงไม่อยากทำอะไรแบบนี้ ผมอ้างสิทธิ์จากคำพูดของผบ.ตร.ก็ไม่ได้ นะครับอ้างสิทธิ์จากคำพูดผบ.ตร.ก็ไม่ได้ ถามว่าใครให้ไลฟ์สดอ่านในพื้นที่ของการปฏิบัติหน้าที่ ก็ไม่ได้ พอผมบอกว่าผมจะออกไปยืนข้างๆนู้นก็ไม่ได้มันมีอะไรปกปิดอ่ะ มันดีกว่าผมตรงที่มันใส่ชุดนี่แหละผมถึง จริง บางทีนะ เป็นความในใจผมนะสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ ผม ถามว่าทำถูกป่ะ ผมหมั่นไส้นะบางทีผมหมั่นไส้ที่ผมไม่อยากไอ้นี่นะจริง บางทีผมอยากทำอะไรแล้วผมทำไม่ได้อะผมหมั่นไส้จริงๆนะ ตัวเองทำที่ไม่ใช่ถูกนี่ แหม่ มันไม่มีแบบ เสียเวลาที่ผมทำมาหากินมากเลยถ้าผมอยากแบบ เราได้แบบเหมือนหลักฐานที่เราโต้เถียงกันเงี้ยแล้วมันอยู่แบบดำเนินการเลยแล้วสามารถ วัดกันแบบวันเดียวรู้เรื่องผมเอาแล้วเนี่ยแต่ว่าไอ้ที่ต้องลากไปลากมาลากไปลากมาผมไม่มีเวลาขนาดนั้นไง ผมไม่มีเวลาขนาดนั้นที่จะทำให้มันเป็นแบบว่าพวกเขาแบบได้ใจดีใจไม่มีแบบ โต้กลับแบบ ทันทีทันควันได้เลยอ่ะ ชักเบื่อว่ะ แล้วมายืนทำห้าวแม่งไอ้ตัวนั้นเดี๋ยวไม่รู้ว่ากล้องแพนติดหรือเปล่าจะมีอยู่ยืนอยู่อะ มาทำวอเรียกแบบขอกำลังถ้าผมเดินเข้าไปจะจับกุมเลยนะผมไม่ได้กลัวการจับกุม ใช่ไหมแต่ผมเสียเวลาเวลาผมขึ้นลงขึ้นศาลมันเสียเวลาผมไปได้หมดเลยแต่มันเสียเวลาผมมันไม่มีเวลาขนาดนั้นไง ผมต้องไปนู่นถอมานี่มันไม่มีเวลาขนาดนั้นไง เนี่ยผมถึงบอกว่าถ้าแบบวันเดียวเลยนะ เราสู้กับพวกเขาวันเดียวรู้เรื่องอ่ะชี้ผิดชี้ถูกได้นะ ผมเอา ผมจริงๆผมเอาแต่นี่มันหลายวันไงพอหลายวันเดี๋ยวต้องเดินงานก็ต้องทำนู่นมันไม่จบไงแล้วลากยาวเหมือนที่ผมคุยกับ ทุกคนนะครับทุกคนรู้ว่ามันไม่จบอย่างน้องเล็กสวัสดีครับอย่างที่เจอน่ะ กว่าจะจบกว่าจะเรื่องของเขายากโยด้วยนู่นนั่นนี่แบบเนี้ยเขาสั่งให้ผมออกมาจากด่านแล้วถ้าผมออกไปเดี๋ยวเขาจะจับผมออกเข้ามาเหมือนกับว่า ผมกลัวใช่ไหมผมไม่เข้าไปก็เหมือนเขาคิดว่าผมกลัวแล้ว ซึ่งผมต้องการไลฟ์สดไง ถ้าผมไลฟ์สดเขาจะเอาสิ่งแบบไม่ถูกต้องผมเห็นหมดไง แม่ผมเข้าไปไงบอก ก่อความเดือดร้อนรำคาญ ซึ่งพวก เรา ต่อสู้กันมามันก็ดีนั่นแหละแต่มันหลายวันจัดไงครับมันหลายวันจัดไง เมื่อกี้นะ มองหน้าผมแต่อยากท้าวางมวยมากเลยไอ้ตัวปิดปากผมมองตางี้นะ จริง แหม กับประชาชนนะเก่งนัก และประเทศห่วยแตกนี่แม่งก็ไม่รู้อะไรหนา ย้ายไว้ก่อน พักราชการไว้ก่อน แม่งความผิดเห็นพักทำเหี้ยอะไร จริงผมมันไส้แต่ผมเป็นคนอย่างนี้แหละผมใครชอบก็ชอบไม่ชอบก็แต่ผมไม่อยากจะทนไงบางทีผมไม่อยากจะทนอ่ะ ทำอะไรที่ผมทำไม่ได้ผมไม่อยากจะเนี่ยผมอยากวัดวันนี้เลย ให้มันรู้ไปเลย สวัสดีครับพี่บรรเจิด เบื่อเลยเบื่อสงสัยต่อไปนี้ ถ้าจะต้องควักตังค์หรือว่า ตามธรรมเนียมแล้วไม่อยากทำไม่อยากอะไรทำแล้วมันแบบ สู้ไม่ มันยังไงอะพี่ มันสู้แล้วแบบ ของเราอะสู้กับมันอะใช้เวลาเป็นเดือนเป็นปีเป็นอาทิตย์แต่ของมันอะจะกล่าวหาเราหรือจะอะไรกันเราไวนักเนี่ย มันเหมือนกับว่ามันไม่ยุติธรรมอะ ผมเลยอยากเบื่อแล้วผมเจอด่านะผมเจอจริงๆผมเจอเยอะมากทุกวันนี้ผมไม่ค่อยนั่นแหละไม่ใช่ผมกลัวนะผม ไม่ได้กลัวอะไรหรอก แต่บางทีผมเห็นแล้วว่า กระบวนการประเทศเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย ผมเห็นแล้วผมก็รู้ว่ากระบวนการประเทศนี้เป็นอย่างเงี้ย ใส่ชุดนะพอลูกพี่เขาเรียกมาเหมือนกับให้ท้ายอ่ะ เดินมาใส่หมวกมาเลยนะเดินมาใส่เดินมา แบบห้าวอ่ะห้าวอ่ะ แม่มันแค่ผมตัวเท่าเนี้ยคนเดียวแล้วมันมา4-5 คนคิดดู ไม่อยากสู้แล้วพี่ ไม่อยากสู้แล้ว วันเนี่ยพี่เห็นไหมจดหมายน้อยเนี่ยเห็นไหมคือตอนแรกเขาจะมาดูไอ้ภาษีผมซึ่งมันขาดแต่ว่าผมต่อมาแล้วซึ่งมันอยู่ที่รถ ลูกพี่เอาไม้เมื่อตอนช่วงปีใหม่นี่แหละก็ไม่ติดก็เพิ่งรถเพิ่งออกมาวิ่งใช่ไหม แล้วก็ผมเอาเอกสารของภาษีเนี่ยไปให้ดูก็คือมันมีอยู่แล้วโอเคก็ ไม่อะไรแต่ เร่งนักหนาคือพอภาษีได้เสร็จปุ๊บจับผมไม่ได้ถามผมว่ามีใบขับขี่ไหมผมก็ต้องเดินมาเอาอีก เดินมาอีกรอบนึงอีก คือเหมือนกับว่าจะหาจับให้ได้อะประมาณนั้นอะ พอมีทุกอย่างทีนี้คือไม่รู้จะจับอะไรไง เนี่ย ขากลับวชิระบารมีเนี่ยก็เจอผมก็เจอเบาะเจอเต็มไปหมดอะ ใครมีเวลาที่มีเวลาเหลือๆนะครับ ก็นะครับผมชี้เป้าให้เนี่ยมาได้เลยพิษโลกวชิระบารมีมาเลยผมเจอทุกวันแต่ผมไม่อยากที่นะถ้าไม่จวนตัวหรือว่าไม่นี่ผมไม่ไลฟ์นะครับผมไม่ไลฟ์ ขอบคุณพี่ๆทุกคนติดตามนะครับแล้วก็ ยังไงดีอะ บางที มันพูดยากนะพี่ ผมเคยพูดกับ ป๋าไว้ในนี้ว่าหรือว่าหลายๆคนว่าทำไมเราของเราเวลาเราผิดเนี่ยไวนัก แต่ทำไมของเราที่เราเห็นความผิดเขาเนี่ยแบบ ต้องสืบอย่างนั้นทั้งที่หลักฐานมันก็มีทั้งที่กล้องคาเมล่าเราของเขามีไม่รู้เปิดไม่เปิดนะเมื่อกี้ผมบอกว่าทุกคนมีหลักฐานนะคุณติดกล้องมานะแต่ว่าสมมุติผมจะทะเลาะเอาเรื่องขึ้นลงขึ้นศาลจริงๆทุกคนต้องเอาหลักฐานในกล้องคาเมล่ามานะ ไม่รู้เปิดกันหรือเปล่า แต่ว่าพยายามจะใช้กำลังมากกว่าเรียกเพื่อนมาวอเรียกเพื่อนมาเพื่อว่าจะพยายามล็อกตัวหรือว่าเดี๋ยวผมออกไปจากพื้นที่อะไรเงี้ยอ้างว่าผมสร้างความเดือดร้อนรำคาญ แล้วคุณคิดว่าผมไม่รำคาญมั้งเหรอ คุณออกมาตั้งด่านเพราะ ผมแค่จะไลฟ์ให้ดูอย่างเงี้ย คุณไม่สบายใจขึ้นมาทันที หาว่าทำความเดือดร้อนรำคาญ ไม่อยากจะพูดว่ะ จริงๆครับ ประเทศนี้มัน ไม่รู้จะพูดยังไงพี่ขอบคุณนะครับขอบคุณที่ติดตามแล้วก็ขอบคุณที่ยังพยายามติดตามผมพูดกับหลายหลายท่านแล้วครับผู้หลักผู้ใหญ่ผมบอกว่าบางทีอ่ะของเราผมไม่มีเวลาเนี่ยผมมามีปัญหาที่นี่สมมติว่าเขาจับผมไปเหมือนกรณีน้องเล็กอย่างเงี้ยลากไปทีเนี้ยผมก็ต้องวิ่งงานใช่ไหมผมต้องเอารถกลับไปปุ๊บ ผมก็ต้องเอารถกลับไปแล้ววันไหนวันดีคืนดีที่ว่าเขาเรียกผมก็ต้องแบบว่าขึ้นมาเนี่ยโยกไปโยกมาผมไม่ได้มีเวลามากมายขนาดนั้นไงครับ มันไม่ได้มีเวลาแบบเยอะขนาดนั้น แล้ว สมมุติว่าเราจะเป็นฝ่าย ถูกต้องหรืออะไรก็ตามแต่มันก็ดึงลากกันไปได้ของเขาก็ต้องแบบอย่างโน้นกระบวนการนั้นกระบวนการนี้ซึ่งทุกคนรู้กันดีอะครับถ้าดูทางทุกช่องทางทุกอย่างอะ เบื่อมากครับเบื่อ ผมเบื่อแบบสู้ปากเปล่ากับเขาอะแล้วแบบ ถามผมพี่ไปดูเดี๋ยวผมลองไลฟ์ปุ๊บพี่ไปดูนะผมถามเขายังไงเขาก็ถามผมกลับมาว่าใครเป็นคนบอกว่าไลฟ์ได้ แสดงว่าพวกเขาไม่สนใจคำสั่งผบ.ตร.อะไรทั้งนั้นไม่สนใจเลยคือตอนนี้กูตั้งด่านปุ๊บกูจะทำตามที่กูอยากทำไม่ว่าคำสั่งใครมาจากไหนผมจะเอาอ้างอิงมายังไงมันก็ไม่ได้คือกูจะเอาตามนี้และพอเอาตามนี้พอเราดื้อดึงปุ๊บล็อกเราแล้วอ้างว่าเรา ก่อกวนเรานู่นนั่นนี่จริงไหมครับ ทำอะไรเขาได้ แล้วพอไปต่อสู้เราก็ต้องมานั่งเสียเวลาสมมติสู้แล้วเรา ข้างบนเขาให้เราโอเคอย่างเงี้ย ได้อะไรมั่งอะ เราเสียเวลา ชักเบื่อครับ ขอบคุณนะครับพี่ๆทุกท่านที่ติดตามผม แล้วก็ ผมว่าผมจะ ยอมแล้วยอมให้เขารีดไถยอมให้ผมยอมแล้วผมไม่มีเวลาแต่ว่าให้ผมพ้นช่วงหนึ่งของชีวิตไปก่อนไม่แน่ผมอาจจะกลับมานะครับแต่ว่าผมยอมแล้วผมสู้กับเขาผมท้อ ขนาดคำสั่งอ้างอิงยังทำกลางขนาดนี้เราทำอะไรได้ครับ ประเทศนี้อยู่อย่างเงี้ย ยอมดีกว่า นะครับ เนี่ยครับเนี่ยหลักฐานเนี่ย คือผมลงไปผมดูก็รู้ว่าเขาต้องการอะไรเขาต้องการเอาอะไรให้ได้สักอย่างหนึ่ง ผมลงรถผมหาเอกสารที่อยู่ในเฟรม ที่ว่าจะเอาติด มาไปให้เขาดูว่ามีจริง เขารีบบอกรีบไปรีบไปเร็วรีบไปเมื่อเขาเรียกผมให้โอกาสประชาชนเขาได้ เอาเอกสารไปก่อนไม่ใช่ว่ารีบรถขวางเอาคุณเรียกคุณก็ต้องดูเลยใช่ไหม เมื่อคุณเรียกคุณสงสัยคุณก็ต้อง บริการจะให้รถมาเฉี่ยวมาชนกันคือมันรีบยังคือแบบลงไปยอมรับผมไม่มีครับไปจ่ายตังค์จบ เมื่อกี้ผมไม่หาอะไรนะให้เขียนใบสั่งมาเลย น่าเบื่อชิบเป่ง ท้อแล้วพี่อาจจะเห็นผมน้อยลงผมอยากจะแบบถ้าสู้กันวันนี้เลย แล้วมาทำตาใส่ผมเมื่อกี้ไอ้มีอยู่นายนะมั้งยืนใส่เห็นถ้าผมไปก็ซิยืนเอาฝ่ามือผมมาสูงๆอ่ะ มองตาคือลูกพี่รอให้ท้ายแล้วแหละทำมองตากันเขม็งตึงใช่ เอาจริงๆนะพี่นี่ถ้าผมไม่มีติดต้องไปขึ้นงานต่อนะ ผมจะนั่งรออยู่วันเนี้ย แล้วก็เดี๋ยวผมจะไปบุกดูว่าโรงพักไหนสภ.เมืองพิษณุโลกว่ะผมจะขึ้นไปไลฟ์สดบนสภ.เลยดูที่ว่าจะรบกวนอีกไหมถ้ารบกวนก็คือยอมติดคุกกันไปเถอะเพราะขนาดโรงพักเพื่อประชาชนเราขึ้นไปไลฟ์สดไปถามอย่างนี้แล้วก็โดนจับอย่างนั้นนะยอมเถอะครับ ประเทศนี้รับรองทำใจกันเถอะอยู่อย่างเงี้ย แต่นี่ผมมีงานต้องไปขึ้นไงครับ ขอบคุณครับที่ติดตาม เห็นผมน้อยลงอย่าโกรธกันนะครับถ้าจะไม่ติดตามผมก็ได้ผมไม่ได้โกรธพี่ๆทุกท่านเลยแต่ผมมองว่า ประเทศนี้ ยาก ได้ยากขึ้นทุกวันด้วย ให้พี่ๆที่เขามีความพร้อม ท่านอื่นๆเขาลุยแล้วกันครับ ผมอาจจะเก็บภาพ ลงไว้ในหน้าเฟซไอ้แบบนี้ดีกว่า ถ้าสู้สู้วันนี้เลยผมอยากสู้สู้กันวันนี้เลย ขึ้นไปพาผมไปโรงพักเลยแล้วชี้ผิดชี้ถูกกันเลย แบบนั้นดีกว่าแต่นี่คือแบบ มันเสียเวลาเดี๋ยวมาล็อกตัวผมมานู่นมานี่แล้วไม่รู้เราตัวคนเดียวใช่ไหมมันล็อกตัวผมไม่รู้อะไรจะอยู่ที่ตัวเรามั่งเดี๋ยวจะยุ่งวุ่นวายไปใหญ่ ความน่าเชื่อถือไม่มี ขนาด นะที่ทางหลวงที่ผมบอกให้ฟังอ่ะจับมือผมยังดิบดีพอหาผมเอารถออกไปหันหลังไงไม่ไปโทรขู่ลูกพี่ผมอ่ะ ว่าจะฟ้องผมนู่นนั่นนี่เห็นปะ ผมก็สั่งลูกพี่ไปแล้วบอกฟ้องผมคนเดียว ไม่ต้องให้ใครมายุ่งวุ่นวายหรอก ผมจัดการเองเลย สู้เองไปเลย ลูกพี่ไม่ต้องเดือดร้อนแต่คือลูกพี่ก็ต้องเป็นกังวลใช่ไหมครับว่าเรามาเจอด่านอะไรพวกเนี้ย น่าเบื่อ ดูคำพูดเขาก็รู้แล้วผมไม่อยากไปทะเลาะต่อเถียงเขาเยอะดูคำพูดเขาก็รู้แล้วครับพี่ไปดูในไลฟ์นะว่าตำรวจพูดยังไงมั่ง นะครับ ผมขอจบไลฟ์และขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจขอบคุณทุกคนที่ติดตามต่อก็ได้นะครับไม่ติดตามผมก็ไม่โกรธยังเจอก็ยังรู้จักมักจีทักทายกันได้เหมือนเดิมขอบคุณนะครับผม เหนื่อยกับไอ้พวกนี่จริงๆสู้ ไม่ได้กลัวนะครับแค่เหนื่อย ไม่ได้กลัวเลยจริงๆไม่ได้กลัวแต่แค่เหนื่อย แบบ กับกระบวนการของประเทศเราเนี่ยที่เป็นอย่างเงี้ยแค่เหนื่อย เนี่ยผมออกมาได้ดีใจแล้วคือขู่ผมได้แล้วไงเฮ้ยผมไม่กล้าไปไล่นู่นนี่นี่เลย ผมไปไล่ปุ๊บผมโดนจับปั๊บรถก็ต้องอยู่นี่ลูกพี่ก็ต้องเป็นกังวลหลายๆอย่างครับมันหลายเรื่องหลายราวไง แล้วงานเขารับแล้วเงี้ย มันมีเหตุผลของมันด้วยเงี้ย ขอบคุณนะครับพี่ๆขอโทษทุกคนที่ทำให้ผิดหวังนะครับแต่ว่าจริงๆถามว่าผมกลัวไหมผมอะไรไหมทุกสิ่งทุกอย่างผมไม่กลัวผมไม่อะไรทั้งนั้นเลย แต่แค่มันมีเหตุผลอย่างที่ผม เล่ามานะครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆดูแลสุขภาพกันด้วยสวัสดีปีใหม่ด้วยครับผมเฮงๆปังๆทุกคนครับผมขออนุญาตลงไลฟ์นะครับพี่ ครับผมขออนุญาตลงไลฟ์นะครับ ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ